ไอ้เหี้ยนี่เหลือในสัตว์
ขับรถชนเอางั้นก็ขึ้นรถเล่นเลยทั้งนั้น
ลงลงแม่งเลยปั๊ม
รถปั๊มเลยเนี่ย
ไปได้พี่
ขับรถชน
ขึ้นรถกูได้ไงวะกูล็อกรถไปนะ รถไปนะ
เลยอะ เต็มบบไอสัตว์เต็มบบ
เราก็ลงให้หมดดิมันก็ปั๊มไม่ได้แล้วรถอะลงให้หมดเลย
ลงเลย
เต็มบบเต็มบบเต็มบบ เต็มบบ
ปั๊มก่อน
เต็มบบไอสัตว์เต็มบบ
ก็ลงรถเลยเราลงมาเกินครึ่งแล้วเนี่ย
เต็มบบเว้ยเต็มบบเต็มบบเข้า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 เต็มบบเต็มบบน้อง
เข้าเข้า เข้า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 โฟกัสโฟกัส เข้า
คิดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเรือ
โง่เหี้ยกระบือหมา
ควยเรือจัดไอ้ควายเหี้ยควาย
นุ่นครับ
อะไรเฉยเฮีย
เต็มบบแล้วล่าสุดโซนเต็มแล้ว ตลอดเขาดูรถเนี่ยตลอดเขาทำตลอด เอ้า ล่าสุดจับ
เขาบอกว่า
ล่าสุดจับ
เขาบอกว่าจะคุยสภา
โอ้ย
คุยไปก็ไรประโยชน์ผมบอกให้
เอาใครปืนยิงกันวะ
โอ้ยเต็มบบแล้วอะล่าสุดเต็มบบแล้วอะดูดิ ดูดิดูดิเต็มบบเฉยเลยอะ
สีขาวไม่ใช่พวกเราเนอะเว้ยเขายิงพวกเรา
ทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทเฉยตำรวจจับ
เราวิวาทมันขับผมก่อนพี่เอาไม่ดิขับผมก่อน
มันชนรถ
Hello my friend hello
ยกมือไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้อง
เขาบอกไม่ต้องเล่นเขาบอกไม่ต้องเล่นเขากลัวไป
เขากลัวไปเราไม่กลัวเราไม่กลัว
เต็มบบเต็มบบ
เขาไม่กล้าเล่นกับเรากลัวโดน
ไปแล้วนะ
เราจะเล่นมัน
เฮ้ยเกะกะว่ะเฮ้ยนี่มันทางรถขับเอ้ย ไอ้เหี้ย
เต็มบบอ่ะ เต็มบบอ่ะ
เดี๋ยวผมรออยู่เนี่ยเอ้าโอ้โห
เขาเล่นเลยเราเล่นเลยม้ามันไม่เล่นแล้ว
เอาขับรถขึ้นสภาครับไอ้นี่เรือนนะขับรถขึ้นสภานะ
หนึ่งขึ้นรถ
เฮ้ยมึงขับรถขึ้นสภาทำไมอ่ะ
โปรโมทของแท้
อันนึงซ่อมรถก่อนเหี้ย
เล่นให้สุดเลย ตอนแรกอาจจะเล่นต่อนะพอระบบแม่งเป็น
ไปไปไป
เยสเซอร์สวัสดีบอม
คนเหลือน
สวยสวยพี่วัดสวย สวยพี่วัดสวย
รถผมอยู่แล้ว
ผมขอเต็มระบบขอเต็มระบบ
ก็ไงเต็มระบบขนาดฝั่งเขาเต็มระบบยังไม่โดนไปฝั่งเราก็ต้อง
เล่นได้ดิเราก็เล่นได้ดิ
เพื่อนตะเวทันบอมตะเวทันบอม
เอามึงโดนอีกแล้วมึงไปดูกับตำรวจเหรอวะ
เต็มระบบค่าปรับแสนเดียวเต็มระบบค่าปรับแสนเดียว
ไอ้เหี้ย
มึงแทงมันให้ตายแล้วอุ้มขึ้นรถมาสักคน
ไอ้เหี้ยมันยิงกูยิงกูยิงกูไอ้สัตว์ยูไอดีเพื่อนยูไอดี
ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรเขาบอกว่าให้มาเต็มระบบได้เลยเขาบอก
ก็เต็มบบอ่ะ
เขาบอกว่าให้เต็มระบบผมก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าเต็มระบบของเขานี่คือมันได้ประมาณไหน
ไงถามว่า
งั้นพี่ช่วยหาแบบว่าช่วยหาจัดฉากได้ไหมพี่ทั้งนั้นอะมันหาคนจัดฉากไม่ได้ มันก็เลยแบบออกมา
เดี๋ยวยกไปไอ้แม็กบอกดิ หัวเหลืองว่าจะฉากไปแม็กหัวเหลืองข้างหลังนะจริงอะ
เรือนอีกแล้วอ่ะ
มึงไปเปลี่ยนสีรถดิโกโลไอ้สัสถอดเสื้อไปเปลี่ยนสีรถเดี๋ยวเขารู้
แต่ก็บอกไปว่าอ๋อก็ยืนคุยกลางถนนนะกูก็ขับรถของกูปกติ
มึงไปเปลี่ยนไม่
ผมขอก่อนนึงได้ไหมครับ
มึงไปเปลี่ยนก่อนมึงไปเปลี่ยนก่อนเลยไปเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีเสื้อเอ้ยเปลี่ยนเสื้อ
ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไปหาพี่
ไอ้แม็ก
เมลแล้ว
ไม่เพราะว่า
ไอ้เหี้ยก็มาหากูแล้วไอ้สัตว์
จัดฉากหรือเปล่า
อะไรนะพี่
เรียกว่าอะไรชัก
ถามว่าไอ้หัวเหลืองว่าจะฉากหรือเปล่าผู้หญิงอะ
ใน Discord ไอ้